ถ้าต้องหาหัวชาร์จสักตัวหนึ่งเพราะเขาไม่แถมมาให้ มาดูตัวนี้ครับ หัวชาร์จคุณภาพราคาย่อมเยาครับ จากแบรนด์ ZTEC รูเสียบชาร์จ Type C รองรับ PD Power Delivery 20 วัตต์ มาตรฐานมอกครับ อยู่นี่ครับ โอ้ สกรีนมาใหญ่มากเลยนะ ขาเสียบตัวนี้ครับ เป็นแบบ Type O ที่เขาปรับปรุงมาแล้ว ให้ใช้ได้ปลอดภัย เพราะว่ามันไม่หลวมแล้วครับ นี่เสียบดูครับ แน่น ๆ เลย ขา Type นี้เนี่ยเขาทำออกแบบมาเพื่อปลั๊กแบบบ้านเราโดยเฉพาะครับ นั่นแหละครับ เลยทำให้ปลั๊กตัวนี้ผ่านมาตรฐานมอกมีระบบป้องกันไฟเกิน ไฟลัดวงจรอื่นๆ อีกใช้งานได้อย่างปลอดภัย และนี่ครับสายชาร์จ 60 วัตต์ เป็นสายถักคุณภาพดีอีกตัวจากแบรนด์ ZTEC เขา จะเสียบกับ iPad ไม่มีปัญหา หรือจะเอาไปเสียบกับอะไรก็ได้ครับ ที่เป็นพอร์ต Type C ใช้ได้หมดแล้ว ที่ต้องเอาสายชาร์จมาด้วยเพราะว่า ZTEC ตอนนี้เขาจัดโปรอยู่ครับ จากปกติเนี่ยอย่างละ 199 ซื้อคู่กันเนี่ยเกือบ 400 ตอนนี้ซื้อคู่กันลดเหลือแค่ 359 เท่านั้นเองครับแล้วเขามีรับประกันให้อีกถึง 2 ปีด้วย จัดกันได้เลยครับ ราคาย่อมเยาและมีมาตรฐานมอกด้วยครับ พิกัดปักไว้ให้แล้วไปครับ